I will run, I will.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำผ้ามัดย้อมสีจากธรรมชาติกันค่ะ วัตถุดิบสำคัญของเรานะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ใบหูกวางค่ะ
ค่ะ สาเหตุที่เราใช้ใบหูกวางนะคะ เพราะว่าใบหูกวางนะคะ สามารถหาได้ง่ายจากตามบ้านเรานะคะ เราก็เลยนำใบหูกวางค่ะมาใช้ในการทำในวันนี้ค่ะ
ค่ะ วัตถุดิบต่อไปนะคะ ที่เราใช้กันก็คือ เกลือสมุทรค่ะ ปูนแดงค่ะ สารส้มค่ะ และยางวงเส้นใหญ่ค่ะ และผ้าที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือผ้ามัสลินค่ะ
ค่ะสำหรับปูนแดงนะคะ จะทำให้ สีติดเนื้อผ้าได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้ผ้าสีสันสดใสเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ ตามตัวที่เราจะนำมา mordant นะคะ ค่ะ ส่วน สารส้มนะคะ ก็เป็นตัวที่ใช้ในการ mordant เหมือนกันนะคะ
นี่นะคะ เขียงกับมีดนะคะ เราจะมาใช้ในส่วนของการ ในขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนในการต้มใบหูกวางค่ะ โดยระยะเวลาที่เราใช้นะคะ ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ต้มให้เดือดเคี่ยวจนให้น้ำมันงวดนะคะ โดยการต้มนะคะ จะต้มให้สีของใบหูกวางออกค่ะ จนสีมันเข้มค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ โดยไฟที่ใช้ต้มนะคะ เราจะใช้ไฟประมาณกลางๆนะคะ ไม่ต้องแรงจนเกินไปค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือขั้นตอนการมัดลายผ้านะคะ โดยนะคะวันนี้เราเพิ่งเริ่มทำเป็นครั้งแรกนะคะ เราก็จะเริ่มทำในลายพื้นฐานก่อนนะคะ ก็คือลายมัดจุกนั่นเองค่ะ ซึ่งลายมัดจุกนะคะ เราก็สามารถออกแบบได้ตามความคิดตามจินตนาการเราได้เลยนะคะ ว่าเราจะมัดแบบไหนค่ะ เดี๋ยวเราไปมัดกันเลยนะคะ
อ่ะ ยกอันนั้นออกแล้วก็ให้เห็นเนื้อสี เอานั่นมาใส่สิลูก ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรลูก
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสีของน้ำใบหูกวางค่ะ ที่เราได้กรองมันเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้เราใส่อะไรลงไปด้วยคะ
อันนี้นะคะ ระหว่างที่เราต้มนะคะ เราก็ใส่ สารส้มลงไปด้วยค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มสีให้กับใบหูกวางค่ะ